เอาอาบน้ำกัน ไม่มีใครอาบในคูบัวเลยนะ ในคูบัวเย็นฉ่ำเลยตื้นดีด้วย พลูโตนี่ไม่ยอมลงน้ำจริงๆเลย ห้ามออกนอกเขตนะ เอาตัดมะพร้าวอ่อนไว้แล้วไม่ได้เอากลับบ้าน เออเห็นไหมด้าฉลาดด้าลงฝั่งโน้น เนปจูน พลูโตมาทางนี้ มาทางนี้กันเลย เดี๋ยวลี่ เอาเดี๋ยวลี่ไปลงที่ตื้น เอาด้าไปไหนอะนะเฮ้ย เอาด้าทางนี้ใครอะ เอาแดงเหรอ เอา แดงอาบน้ำตอนนี้ ก้านยาวอย่าไปเล่นมะพร้าวแต่ก้านยาว ของคนนะไม่ใช่ของหมานั่นน่ะ ติดน้ำลายเดี๋ยว เอาดูดิวิ่ง วิ่งยังชนเพื่อนอีกเนาะ ยังรกอยู่เลยไม่ได้เก็บที่ ที่ยังไม่โล่งเลย ยังวิ่งเล่นได้ไม่เต็มที่เลย ทางมะพร้าว นี่ตัดหญ้าไม่เสร็จ ใครหนีเที่ยวแล้วเปื่อยแล้วไม่รักษานะ เนปจูนดูนะ หายแล้วยังเป็นอีก แพ้ไก่ กินไก่ซ้ำ แพ้หนักเลย ด้าลงน้ำแล้วเหรอ ด้าไม่ค่อยกล้าลง ด้าแพ้น้ำหูอักเสบ ทั้งที่ชอบลงน้ำแต่พอหูอักเสบวันๆ เนปจูนนี่ไม่ลงน้ำเลยนะ อ๋อฟูโต ไม่ใช่เนปจูน แดงเดี๋ยหัวแดงเดี๋ยวเล่นสะใจเลยน้ำ ดำผุดดำว่าย ไปไหนกันนะ จะขึ้นบ้านแล้วเหรอ หืม โอ้ยฟ้าใสเจ๋วงี้ร้อน ร้อนหน่าดูวันนี้ แดงไปอาบทางโน้นไปไปอาบคูบัวไปหน่อยไป มา หัวขาวมา หน่อยมาอาบน้ำมา บอกว่าอย่าเล่นนะมะพร้าวของคน บัวออกดอกใหญ่ดีจัง แต่ขึ้นอยู่ไม่กี่หย่อมเอง โกโก้ไหมนั่นน่ะ โอ้โกโก้เหรอ โกโก้ลงน้ำเหรอวันนี้อ๋อเดลลี่ ตกใจนึกว่าโกโก้ลงน้ำ โอ้โห วิ่งแบบ เอาแล้วเดินตามไปไหนกันนะเขาถ่ายคลิปเนี่ย